เออ โอ้ย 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 อ่ายาวๆมาไกลหันทางมา พลิกทางมาดูขาเขาจะผิดเลย พับขอพับเนี่ย เออดูไกลสูงดูดู ขวามาที ซ้ายมาเดี๋ยวโยนโยนโยนโอ้ยโยน เร็วเร็ว เอาดีๆเอาแรงดีๆเลย มาดีเร็ว นี่ต่อย ดี เดี๋ยวไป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  ดีเอา โอ้ยรับหลายเสียเราเร็วไปจะมาเดียวเลย จังไรเดียวเลยกระชาก โอ้ยกระชากเดี๋ยวรับตู้อยู่ไหม รับตู้อยู่เนาะ เออเฮ้ยดูเฮ้ยดู เอาดู เออเอาไปบูข้างหน้าเอาเห็นไหมกระชากใกล้ๆ เดือดกระชากดู เฮ้ยดู เออเร็ว เร็ว เร็วสูงนิดนึง
สองบาท
เร็ว เฮ้ยตรงเลยพลิกเอา เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยนี่อ่าว่า เฮ้ยโอ้ย เฮ้ยโอ้ย โอเคจุกเอาไว้จุกเอาไว้แทง จึ๊ก กลับไปกลับไปเอาแทง จึ๊กดีแทง จึ๊กโอ้ยแทง จึ๊กโอ้ยแทง จึ๊กดีเร็ว เฮ้ยโอ้ยมาเร็ว โอ้ยดีเร็ว เฮ้ยดี สูงไปยังอ่ะเฮ้ยนี่เอามาขับตรงตรงสายที่มาด้วย ที่มาด้วย เออมาด้วย เออเอออยู่ดีๆเอาไม่กี้เออเฮ้ยลงมาเฮ้ยทองมาเออเฮ้ยเอาเฮ้ยทองมาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอา เฮ้ยโอ้ย โอ้ย เออเฮ้ยไปได้ได้ขวามาดูเฮ้ยต่อยเฮ้ยแทง จึ๊กไอ้ที่เด้อ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเออ เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเนาะเฮ้ยโอ้โอ้ยแกลงโอ้ยโอ้ย เฮ้ยโอ้ย โอ้ยอ่าอยู่บนเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยโอ้ย เฮ้ยมา เดี๋ยวเฮ้ยเอา เฮ้ยนะกับบูบูมาบูบูมา เฮ้ยโอ้ยจะมาหมุนตัวสูงติดไปด้วยขามตำ
สามบาท
เฮ้ยเลยขามตำด้วยบูมา เฮ้ยมาตีขาไปก่อนตีขาเลย เฮ้ยขาขาเลยขาเลยเนาะตีพับ เฮ้ยขาใกล้
ยกไว้ไหมยกไว้ไหม
ขา ตีตีไปค่ะ เฮ้ยเออยืนดีเอายืนดีโอ้ยว้ายเจ็บเลย
เห็นบ่ครับคนมากไปเห็นว่ามันเป็นสั่นเขาค้ำไปตัวขาแข็งขาลัง
เดี๋ยว เฮ้ยเนี่ยมามือสูงเออดี
ยืนดีๆขาลังเออ
ดีดี ดีเออไอ้
นั่นละ
ตีแล้วเร็ว เฮ้ยมาตีก่อนตีก่อนไปข้าตีก่อนมา เออ เฮ้ยมาตีข้ามาเร็วเร็ว เฮ้ยโอ้ย มันดีมันต่ำสว่างกันเลยยืนดีๆตีปึ้งยืนคำนี้เห็นไหมเออ เฮ้ย อาจารย์เนาะขายืนดีๆขาแข็งดีเนาะเออ เฮ้ยโอ้ยเออยืนดีๆทำได้ทำได้เออเข้าไปเลยเฮ้ยมือมือมือเนี่ย มือเขากี่มาจีกันโอ้ย เออ เฮ้ยเออทำมายืนได้เอาเอาลูกตีข้าไปเอาเฮ้ยเออทำไมดีเอาไหมเออ
มือกาดไว้
เออ เฮ้ยโอ้ยมือย่ามือทำไม
กาดไว้มืออยู่ไว้พร้อม มือหนึ่งกาดมือหนึ่งอยู่
เอาลูก เฮ้ยเออเอาลูก
สวยสวย
เออ เฮ้ย เฮ้ยจะข้าอะไรกันยี่ห้าเดือนบ่ หรือว่ามันจับเวลามาสี่นาทีที่สามนาทีเขามาเฮ้ยเอาเว้ย เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเอา เฮ้ยโอ้ยเออ เฮ้ยเข้ามาเด้อ เจ็ดโอ้ยยืนดีๆเด้อ เจ็ดแต่ซ้ายมาเด้อ เออบอกขึ้นขวามาเจ็ดสูงสูง เออเดี๋ยวขาเหยียดมาเดี๋ยวขามาเดี๋ยวเดี๋ยวถีบเย่วันนี้ เจ็ดเออเดี๋ยวขึ้นถีบมาได้ไหม
อุ้ย
เจ็ดขวามาเด้อ
ลงเลยสามขีด
เจ็ดเอาเด้อ
เนี่ยก็
เฮ้ยเอา
ลงละสามขีด
เจ็ดโอ้ย เฮ้ยเอา
โอ๊ย
เจ็ดเอา
ของลงละสามขีด
เจ็ดโอ้ยเดี๋ยวถีบมาเดี๋ยวถีบมา ยกขึ้นถีบอ่ะเออนั่นแหละยกขึ้นถีบไปเยี่ยมมาเด้อ เจ็ดโอ้ยยกขึ้นถีบมาเด้อไม่สูงเจ็ดหนึ่งเอาหาเทียเด้อ โอ้ยเออใส่ว่าขึ้นนะเออ สองมาดิ สามเออ สี่เด้อ หาขวาหามาเด้อ
เหลือผู้ใดแน่นั่น
หนึ่งเออ
มันเปิดแล้วนี่
สองมา สามโอ้ยบอล สามเออเออ สี่เด้อ เด้อโอเค
เพื่อนกันเพื่อนกันเพื่อนกัน นี่นะซ้อมให้มันเบิดเลยซ้อมเวลาตีมันบ่มี
มามามา
ได้แล้วบ่เนี่ย โอ้โหเป็นลมซะเนาะ ได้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  เอาความพักหาปั๊มมา
เอาไป นี่เอาไป นี่ตรงฮุกไป นี่ตรงฮุกไป โอ้ย เอา
ใส่ก่อน
โอ้ย นี่
เอาขีดหนึ่ง
เออ
เหี่ยวให้
โอ้ยเออ
ว่าแบตหมดโอ้ย.
โอ้ย